ป๊าดพี่น้องอุ้ยอุ้ย โอ้ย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  เบิ่ง ป๊าดโตปาดโตปาดโต พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูพุ่นนะ อายาคิดว่าบ่รอดตาคนแล้ว เอ้ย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  เก็บเก็บเก็บพี่น้องเก็บ มื้อนี้นัดไปตกปลานำเนาะ ปาดโต เด้ออุ้ยตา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 ย โอละบักสมโอ เด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ หลายคักอุ้ยทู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  สวัสดีจ้าพี่น้อง นี่มาเจอคุ้มทรัพย์แล้วนี่อุ้ยตาย เดี๋ยวก่อนเด้อ อันกล้องมันตั้งบ่ได้ นี่ มาเจอคุ้มทรัพย์แล้วเจออันฝรั่งเฒ่าสองคนเนาะกับครูวัยรุ่น คิดว่าเพิ่นมาเอาหม่องนี้แล้วเนาะ เนี่ยเบิ่ง ทั้งแถบเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเก็บ อันมื้อนี้นัดเพิ่นเที่ยงเนาะ เฝ้าเก็บนี่นะเดี๋ยวเก็บเก็บพี่น้องเก็บ นี่ ปาด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่น้องจ้าจักสิเริ่มต้นเก็บหมองใดแน่เนาะ นี่เบิ้งนี่ เพราะมื้อนี้มีนัดพร้อม เนาะ เอาว่างไว้นี่กัน เก็บว่างไว้ เพราะว่า เมื่อใดตะกร้ามาย่างมาเบิงเห็นผู้เฒ่าสองคนเพิ่นเก็บเนาะ คิดว่าโอ้คือสิเอาไปหมดแล้วล่ะ เพิ่นโชว์เสย พอถามเพิ่นว่าไปเก็บอยู่ไสล่ะ บอกบ่ได้ว่าซ่านฝรั่งเฒ่าสองคน สองผัวเมีย เก็บใส่กระปุกเอาพี่น้องก็กระปุกหน่อยๆมาบ่ได้เห็นย่างมาเบิ่งคิดว่าบ่มีเห็ด โอ้ย นี่ นัดบ่ายโมงตอนนี้ สิบ่ายแล้วจ้า เก็บก่อนบ่ได้เอามีดเอาหยังมาดอกย่างมาแต่โตเป่า พุ่นน่ะเอาวางไว้บนขอน เนาะ คักขนาด โอ้กำลังอ่อน ดีนะปูมา <laughs> โอ้ย หลายคักพี่น้องเอ้ย ปีที่แล้วว่าท่านเพิ่น มื้อนี้ เห็นผู้สาวคู่ผู้สาวเนาะ ย่างจับแขนกันย่างไปว่าโอ้หมดแล้วเนาะเฮ็ดว่ะบ่หมดอีหลีที่เหลือไว้นั่นน่ะ ดอกกันบานแล้วล่ะ เอา นี่ อุ้ย ว่าแม่นเพิ่นอัน สิบ่ออกให้เนาะ โอ้ย เอาแม่นหมดแล้ว โอ้ย เป็นลาบ <laughs> ป่าแตก ป่าแตก เฮ้ย <laughs> ปีที่แล้วบ่ทันเพิ่นแหม ขอนนี่แหละ มาเห็นไว้ยามใดบ่เหลือยามนั้น อ่ะ ปีนี้ได้สะใจพี่น้องเอ้ย สะใจค่ะ อ่ะ นี่ อันนี้คือรอบสองเพิ่นออกเนาะ เก็บทั้งๆก่อน อัน อ้ายอะ เบิ่งนี่ นี่กำลังบานเกือบแก่แล้ว โอ้ย อยู่ใต้ก็เต็มอยู่พุ้น อยู่ใต้พี่น้องเอ้ย เต็มแล้ว เก็บไว้วางไว้ขอนนี่ดอก เทิงนี่ขอนนี่ อ้ายยา มื้อวานก็ไปได้มาเต็มกะตาพี่น้อง เก็บเอาไปให้ลูกสาวมื้อวานนี่ ไปผัดกินเนาะ โอ้ พุ้นน่ะ อยู่ใต้ โอ้ เดี๋ยวสิไปเอากะตามาใส่ โอ้ย เด้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเด้อ ตาลายแหน่จักหน่อย เก็บไว้ในขอนนี่ล่ะ ขอนถัดไปบางหันน่ะ อุ้ย เพิ่นคิดว่าเพิ่นฉลาดเนาะ ฝรั่งก็ได้ ขอนถัดไปของปีที่แล้วเพิ่นมาเอาจนหมด พุ้น ขอนอีกขอนหนึ่งน่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเอาตะกร้าก่อนเด้อบัดนี้ กลับมาเอาเห็ดจ้ะพี่น้อง <laughs> เอาไปบ่ได้เบิ่งดู นี่ เอ้ย ขนาดพี่น้องเอ้ย งามขนาดนี้ กลับมาเอาเห็ดเก็บไว้ละ กะตา อี เกือบบ่ทันเขา เกือบบ่ได้เห็ดไปให้ลูกให้เต้ากินเนาะ นี่ เบิ่งนี่ ฟ้าวแหน่จักหน่อย มายามใดก็เวลาก็บ่ได้ดี เฮ้ย นี่ พุ้นน่ะ ย่างหาต่อพี่น้อง ไป พี่น้องมาพ้ออีกแล้ว บักโม่บักแตงอีกแล้ว บักแตงบักโม่อีกแล้ว เกือบบ่มา เกือบ ป๊าด อยู่ใต้พุ้น เต็มเลย โอ๊ย เละ โอ้ย เนี่ย เพิ่ง เดี๋ยวให้เบิ่งกัน โอ้ย ย่าง หม่องนี้ฝรั่งเพิ่นบ่เห็นดอก ถ้าเพิ่นเห็นเพิ่นเอาไปหมดแล้ว เพีย เบิ่ง มันบานนี่ นี่ก็แม่น พุ้น เดี๋ยว ย่างกัน เอ้ยเอ้ย เพียแม่นหมดในขอนเพีย เนี่ยเบิ่งพี่น้อง ให้เบิ่งนี่ เนี่ย อันไหนออกก่อนคือกะสีเทา โอ้นี่ เบิ่งดูพุ่นอ่ะ โอ้ย โอ้โห คักขนาดเบิ่งดูฟังพุ่นออกบ่ ออกกำลังออก เดี๋ยวเบิ่งกัน เก็บฟังนี่ก่อนพี่น้องใกล้สิบ่ายโมงละ เก็บ โอ้ยจ้า เวลาก็จะแม่นเร็ว นี่ เห็ดเอาไปมากก็สิกลายพันธุ์นะ เก็บ เก็บอีกเลย นี่ ไม่รอไม่รีละพี่น้องเอ้ยบ่ลีลาละ พุ่นน่ะ เบิ่งเด้อพุ่นน่ะ ว้าย เบิ่งโอ้ เนี่ย เก็บเอ้ยยายอยู่ฟังพุ่นก็เต็มอยู่ เดี๋ยวมันก็ข้ามขอนไปอีก พี่น้องเอ้ย นี่ เฉพาะขอนนี่เด้อนี่ นี่ เฉพาะขอนนี้นะคะนี่ ขอนฟังพุ่นก็เต็มอยู่ เดี๋ยวเก็บพี่น้องโอ้ยดินกระลม เบิ่งเสือก็มีขันเสือออกแม่นโหลด นี่กำลังอ่อนๆเนาะ งามคัก เพีย อู้ เก็บวางไว้ในขอนกันนี่ โอ้โห ปีที่แล้วว่าแม่นเดือนนี้เด้อแต่ว่า อันที่ออกนั้นเน่าถิ่ม เนี่ย อากาศกับฝนก็ย้อยๆเนาะมื้อนี้เนาะ ฝนเล่นแยะๆสิไปตกปลาได้มื้อนี้ไป สอนปลา นัดกันไว้บ่ายโมงเนาะ พุ่นอยู่ฟังพุ่นก็ได้ นี่ พุ่น ตุ้มๆนี่เอาไว้กัน เบิ่งพี่น้องเบิ่งเห็ด พุ่นน่ะพุ่น นี่ค้อนนี่ได้แค่นี้แหละจ้าพี่น้องเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ เบิ่งดินมันลม <laughs> เก็บเห็ดใส่อันตะกร้าก่อนพี่น้อง นี่ โอ้ เบิ่งมือถือกล้องว่างกล้องบ่ได้ดอก นี่ เบิ่งตะกร้าให้อยู่ นี่หัดเสือมันออกเนาะ เฮ้ยฟุกขนาดมือนี่พี่น้องเอ้ย จับจับเลยมือนี่เห็นนะ พุ่นน่ะเต็มกระตา จับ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  ป่านี่บอกตรงเด้อเหลือแต่เห็ดอันนี้เด้อเห็ดดำเห็ดนั่น ว่ายหมดละเด้อ เห็ดดำก็บ่มีแล้ว เห็ดแต่นั่นนะ โอ้ยางฝรั่งยางปันว่า สวนสนามมาโหลด นี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยกล้องสบิดสบาดเนี่ยจักหน่อยอะไล่ตา เนี่ยได้เต็มกระตาพี่น้องเอ้ย พี่น้องเต็มกระตาเลย ได้สองขอนเนาะเอาสองหม่องสองขอน คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะฟ้าวฟ้าวสวัสดีค่ะ